เอาเป็นแกงซีโนดำก็ดอกนี่น้องนเนาะแกงซีนกินอันนี้เป็นตับเนาะก็่จะได้กินน้ำข้าวเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้โหละชื่อว่าดำข้าวเจ้ายางโดนโพดเนาะยางจนแห้งเลยแหละพี่นอ้องเอ้ตับมันเนาะตับตัวนั้นตับตับนี่อู้นะ โอ้ oh, จา่าใช่ว่ะจกเม่นเนาะเ mm hmm. ม่นอ่ะอันนี้บนนั่นไอ้คูนเนาะเออบนนั่นไอ้คูนหอบพี่น้องเอ้ย มืองบนนอนทีเออนำบริลงไปเบือเไไ้องจากเธอใกล้ปนได้สิใกล้ไอหมนี่อมนั่นสิไปเบื้องเมืองนอะนี่เราบอนเดียวจะนอนขึ้นนี้ ฝฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาสบ,บายดีสบ,บายดีท่านผู้ชมสบ,บายดีเอซีของบาบุนามเบิร์ดสุขูสุขคนพี่น้อง บอกว่าซีอยู่ภายในหรือว่าอ,อ,อยู่ต่างประเทศเนาะก็ยินดีตอนรับทุกท่านเข้าสู่ซ่องบีเอ็นซาลาวพี่น้องเนาะ,ะมาพบพ่อกับบวบุนำเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะคลิปนี้ตอนนี้ก็คือบวบลนำอยู่ที่หมู่บ้านเซาเผาต้องเหลืองเนาะ,ะบางคนก็นเชินว่าคนป่าเนาะแต่อ,อยู่ทางฝั่งไทยเพื่อเอินว่ามาราบ,บีเนาะ,ะตอนนี้พวกเราได้เดินทางมาตั้งแต่เ้าพี่น้องเป็นวันที่สองเนาะ,ะเป็นวันที่สอง มหัอตอนนี้ก็สิบห้าโมงกับสิบเอ็ดนาทีเนาะเนาะสิบห้าโมงกับสิบเอ็ดนาทีตอนนี้อาเธวร์หลังจากที่พอเขาได้เดินทางมาแล้วก็จะได้มากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเนาะอาหากินข้าวกินน้ำมาเบิ้งว่าขาเจ้าขอยังพากันกินพี่น้องเนาะแล้วก็จัดเกยบบนอยบนนอนอ่าพี่น้องเลยเนาะก่อนจะหับส้มคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากอ่าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแสคนละหนึ่งสับสับใครเด้อที่สำคัญอย่าลืม ปุ่มกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ,บริพาทคลิปใหม่ๆที่บ่าวบุนนำจะได้เฮ็ดได้ทำได้เอาลงพี่น้องเนาะเพื่อให้มีกำลังใจไปสู้หนึ่งล้านทัพย์พี่น้องเนี่ยสาธุเนาะโอเคภาพในการน่าจะเป็นบันได้พวกเขาอ่ารวมภับสมนุลกันเนาะทำสมเนาะอ่ะตอนนี้อ่าบ่าวบุนนำก็ชิจัดการบนอยู่บนนอนกัอนอ่สนาส่วนเบื้องอันพอเขาได้ห้าวชิ่กินอยู่สิเนาะกินน้ำหัห้าเนาะกินนิดนิดเลยอ๋อิกินได้ดิกเออกินนอกเห็นเนาะเอรอ chi nó khi đó à xong rồi bao nằm có chơi đây mà à non nhịp thì nó hơi nắng nó ừ ô hù nị à non non nằm dưới đây vào đây vừa nị đâu nên lúc chi non vào bon đàn lúc sao tích đi đâu đây bỏ ừ nị thì nó ơi nó ăn gì còn sao tích thì nó ơi à sao tích à, đàn, bon, thế, ăn gì mới thao mi thế nó mẹ ta nó vay à, vai đấy know nông ơi ừ ờ, mấy nhau nào mẹ Khương hoa À, à tôi ừ, xin hoa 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 ôi ô hoa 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 lăng tê hoa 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 à hoa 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 lăng hoa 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 นี่มันึบกระเห็นแหละลูกอืมมันเห็นแท่ตายแหละอืมเห็นบ่วิธีของลูกนี่สุดยอดบบมีตัวใดขึ้นเลยเพราะึ้นเข้าดิเออเอาเข้าให้ลูกเดะเฮ้พี่น้อยไปเกี่ยมไปกินข้าวมั้กันโอ้ไม่บอกยากไม่อปยากเถอะอืมบอกยากพี่อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยขึ้นก่อนพอดีมีเลือดนิดนึงพี่น้อยกินเนาะอ่าถือว่าวิธีการของบ่าวนำรอดพี่น้อย ทากบุกขึ no ้นจ <yeah. S 1> ักตัวเลยเถอะโอ้ยโหเถ้อของพอตรงเรื huh. uh ่องเขาอ่ะขึ้น no พี่น้องเนาะจนเลือดสะเลือดใส่เลยพี่น้องเลยอ่าเนาะเลยูกินข้าวกันมียังเนาะของกินเท่านี้นะเอาเป็นแกงซีนัวดำโคดนี่พี่น้องเนาะแกงซีนกินอันนี้เป็นตับเนาะ จะเสด้กินดำข้าวเจ้าเนี่แหละพี่น้องเอ้ยโหละชีวาดำข้าวเจ้ายางโดนโพดเนาะยางจนแห้งเลยแหละพี่น้องเอ้ยไปให้ขึ้นไหมเอามากินข้าวหาพี่น้องเนาะไปกินข้าวนังกันพี่น้องเอ้ยไอ้หนุ่มเอาข้าวตีหาพี่น้องเนาะเกียมกินข้าวนังกัน เดอ้อส่วนส่วนทุกทานเนาะมากินข้าวกันเดอ้อเนาะโดภัยจักทักนี่ก็พุดเลยนะแล้วเราไข้านะอื บางก็จะเสียเอาเนี่ยมาใส่เนาะนัวกินนั่นเลยบากเนี่ยมานั่งก่อนเออเออเออเอ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยฮึ่มน่าจะมีซองเดียวเนี่ยแหละคำว่าทึ่งพี่น้อง cày thế sốt lời phải nói rồi youtube họ cái gì mới xong điều này lại Sao mà không mà đầy nó có bên nhau ơi. À, thuần, phải nói ơi xây không một tuần phải làm sốt lời cho mà thương chuyện này <cười> <cười> มันม่ะนคุเเอาเอาผ้าดังเอานั้นมามาใส่ห้องเขาพ่อบกินข้าวตั้งเนาะตั้งเนาะอมเอ้ยมีปัดญกอะไรอาจจะขายมาคุนี่นำรางมือเลยใส่ใส่นั่นเลยคุณนั่งนี่เลยก็ได้ ก็จะกินข้าวให้จจดิญเจรินกินกันโออ่ะเจริจเจรนเขากินน้ำเด้อวันนี้ลูกหลานได้มาพักมาพรอนอ่ะเดิมาพักมาอาศัยก็ให้เบิ่งแยงเด้ออ่ะขอให้นอนหลับฝันดีอ่ะขออย่ามาผ่านบ้าอย่ามาเบียดคอมขี้ยสลายคอมไข่สลายมีเด้ออย่าทวงอย่าตื่นเด้ออ่ะกิน ต,ต, like ตับัเนาะตับตัวยังไงตับตับหมูอมอเนาะโอ้จ้าหช่ปะจากเม่นเนาะเม่นอ่นถ้าเราไมาอยู่ป้าเนาะเห็นคนกระยานเนาะ เหนคุณนอนในปัยญาบ่ปัญยยัากัญาอาญานะ Bước một sau này hoài tức mình may nó hồn vô ừ. Nó Đây ừ. là thông ít thấy hực Nó hước sao? mà này nè được cái một cái đề Khá kinh โมมีเพ่มาตนีพูดลนะบยามัย่างไปยามันไม่แต่ต้องเลือกคนอีวแบน้ำรลูกบุเอามาให้ป้าได้ป้าแล้วตรงนี้อื เฮ็ดมันละคามันละคากมต่อมมือหนักมันขอ้อมไอ้เหม็นน่านเนี่ยนั่ครับ v ันเวลาเข้าหมดน่ะอยู่พี่น่ะแต่ซีนมาเรากินกับยังกินมันกับมันเอือิม อันนั้นไปอันสิอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ใกล้อันนี้มออือนี่เป็นห้วหรือเป็นบั้งเป็นห้วชิว้อละอันนู้นเห็นหรอเป็นพ่อพงน้ำบ่อันนั่นมันใกล้เลนาะใกล้อือ มันฟื้นแลเนาะมันจะรั่ว,วบ่ซอกนอ่นวันมีฟื้นเด้อเน้อยอายมีฟื้นปากทางนั้นเราอึดฟื้นคือบ่นอนฟังหน่อยครับนี่น <Start. S 1> อันน้อ,องก็ไปเอาฟื้นเลยอืออะไรซ้ำมาปากนั่นอืม นี้แล้วบักคำด้อยแล้วยางจีนพ่ออันทิ้งได้ช่องโตอเอ๊ะไปพมดเลยอืมชบุบไปไปให้นะอืมอืมอีทิ้งแต่ป,ปีกคุณเยอะมากให้บอกไอ้อะไรนดนตักน่าไป็นสเราหมด บ่บอกว่าของพอคิงมันบอกว่าของมันได้ก็้อานนี้เนี่ยมันเริมจะมันเริ่มจะทุบอืมทุบเอาแล้วมันว่าจะไป็นซุนซับก่อนก่อนแต่พาไปคายคายแล้วลงไปซื้อแล้าเฮ้ยนี่แล้วอืมนื้อามาตุเม้นอืม นี่เนละปาลึกก่อนเห็นจนได้เลยเนาะนี่อะไรี้แกอยากซื้อแต่ยาได้เนี่ยนกอยากยูี่นะอยากยูดีะอยากยูอยากยูเนี่ย่าอยากไปยูนอกไปไหนเนี่ะปหากนสตีนเลยดิ้นเลยบ่ได้หรอกเนาะบ่กินเหล้า เมมีก็มาอยู่นี่ไม่ระมีเนาะะไระไปเลองลองไปถงหน้าไปเฮ้ยวก็ชิบอะไรเลเนาะไม่ใ่หรออยู่นี่ทาพเนาะ ใกล้ๆแล้วอ่ะนะไ้คือฉันนอนยือนเท้านองเอ้าฉังหน้าลาะลองเบื่องบ่หมดทักนึงอันเดียวยิดเัินไอ้เออมาเลยเบอรทัก 사이짤사이런 응. 사이런 쓰네. 그 말만 떤로 응. ย่ไป็นช่นนะครับเปจนเศร้าเลยนี่แล้นเศร้าเลยจนเศราเราแลง่ัมนนแรงคุณนเริ่คทำคคำุนีอาจจะน่วลเด้อาหรอไปเาคยดใเหรอ

น,มมออน้ำละมมอเห็นซบำยังหรอไม่ได้ล้ละเมอได้บ่นำ้นำหนึน่น้ำกินห่อยฮะน้ำกินน้ำมือกระได้บ่เอ,อ้นำ้ำกินไอคุณอือโหสกส <c oughs> บายมากเลยมีพกแต้งน้อยบอกผ้ากินเดี๋ยดู

มาบ่มภาพบรรยากาศนี่บนยอนไอ้เอแค่พี่น้องเลยอ่าอันนี้บนยางซีนเพิ่นอืมอันนี้บนยอนไอ้คูนเนาะเออบนนยอดไอ้คูนเหาพี่น้องเลย เมืองบนนอนทีเออนำบระเดลงไปเบิ้งจากเ่อใกล้ปนได้สิใกล้ไอหมูหม้ออืมนั่นสิไปเบิ้งบาืเงนาะนี่เราะอนที่เราจะนอนขึ้นนี้โอ้อันบน เราไหว้เนาะอืมบนเราไว้เราอ๋อ,อโถออันนี้บนไม่เท่ามีอันนั้นผู้ศดสั้นเพราะนั่นขอบใจเอผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทา